เอ ไอ เอ วันนี้เสนอตอนอาตี๋จอมห่วยปะทะวันรวมญาติจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่มาดูกัน
ไปไป
อาตี๋หรือจะสามสิบแล้ว ประสบความสำเร็จยังยัง
สถานการณ์ฉุกเฉินคำถามในวันรวมญาติพร้อม
ว่ามาเลยครับ ความสำเร็จทุกอย่างที่เราเคยทำได้
เสนอมาให้หมด
ผู้ชายวัยใกล้สามสิบอย่างผมความสำเร็จที่สุดในชีวิตในตอนนี้ก็คือ การทำงานให้เสร็จ โดยไม่อยากลาออกเลยครับ โอ้ ฉันละภูมิใจในตัวนายจริงๆ แต่ไม่ใช่สิโว้ยความสำเร็จแบบนี้มันน่าอวดตรงไหน อย่าลาออกจากการเป็นตัวเอง งั้นหรือว่าจะเป็นเรื่องที่เราจับการูมอนได้ครบทุกตัว บ้านะ เด็กน้อยสุดๆ ต้องให้ฉันออกโรงเองสินะแบบนี้ ฉันเจอแบงค์พันในกางเกงตอนซักผ้าเมื่อวาน <laughs> นี่สินะ ที่เรียกว่าความสำเร็จของชีวิต โอ้ยพวกเรามันห่วยสุดๆไปเลยว้าย
อาตี๋ หรือจะสามสิบแล้วนะ แต่ก็แค่สามสิบเอง ไว้อายุเท่าอัวแล้วยังไม่สำเร็จ อัวค่อยกลับมาด่าอีกที
ได้เลยครับม่า ผมจะรีบประสบความสำเร็จและกลับมาดูแลม่านะครับ
เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะม่ามีนี่ เอ ไอ เอ ดูแล จำไว้นะตีเจนซีมันฟาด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 แต่อย่าลืมวางแผนเผื่อตอนแก่ด้วยล่ะจะได้รออวยย่อ
ชีวิตยังเหลืออีกยาว อย่าลืมทำประกันเพื่อความสุขในอนาคตด้วย เลือกประกันเลือก เอ ไอ เอ